สาวๆวัยทำงานที่ยังโสดอยู่ว่าอยากฝากไข่แต่ว่ายังไม่มีแฟนเลยค่ะไข่ที่เราฝากเนี่ยจะฝากไว้ได้นานเท่าไหร่
ทฤษฎีเนี่ยมันก็ฝากได้ตลอดเลยครับ เพราะว่าเราแช่แข็งไข่อยู่ในไนโตรเจนเหลว จะเป็นในอุณหภูมิที่ไม่มีการทำงานของเซลล์ โดยส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดไม่เกิน ห้า ปี ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ห้าถึงสิบ ปีก็พอไหว ถ้าเราจะแช่แข็งไข่นี่ก็ต้องแช่แข็งที่อายุน้อยหน่อยนะครับ ตอนที่อายุยังไม่เกิน สามสิบห้า นะครับ เพราะมันจะลดโอกาสลูกเป็นดาวด้วยนะครับผม ก็จริงๆการแช่แข็งไข่ไม่ได้เป็นการบอกคนไข้ว่าเรามีปัญหาเรื่องมีลูกยากนะ มันแค่เหมือนเป็นการเก็บไข่ที่คุณภาพดีณอายุปัจจุบันไว้ใช้ในอนาคต คนที่แช่แข็งไข่หนึ่งยังไม่มีแฟน ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นโรคมีบุตรยากหรือเปล่า หรือบางคนมีแฟนแต่ยังไม่แต่งงาน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคบกันนานหรือเปล่า จริงๆพอแต่งงานเสร็จคนแรกมาธรรมชาติ พอลูกคนที่สองอายุเยอะขึ้น ก็ค่อยกลับมาใช้ไข่ที่แช่แข็ง อันนี้ก็มีบ่อยเหมือนกัน มันก็มีหลายปัจจัยแหละ อย่าคิดมาก เราก็แช่แข็งไว้ก่อน ก็เราไม่รู้ว่าเราจะมีแฟนเมื่อไหร่ ก็สะดวกมาแช่ก็แช่ ไม่สะดวกแช่ก็หาแฟนก่อน ก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่รู้จะหาแฟนได้เมื่อไหร่ ก็ ก็มาแช่ก่อนก็ได้นะครับ นะ